วันนี้เราก็ ดับทุกข์นะดับทุกข์เพราะว่า โลกนี้ท่านเตือนไว้ว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น มีแต่ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ มีแต่ทุกข์เท่านั้นดับไป ถ้าเราไม่ดับทุกข์ นะที่เกิดจากความคิด คนเรามีสองอย่างในโลกนี้ คือหลงรักกับหลงชัง บางทีคนในคนคนเดียวกันนี่แหละนะก็แรกๆก็หลงรักนานๆก็ไปหลงชังไอ้แรกๆก็หลงชัง นานๆไปก็หลงรัก มันรักกับชังนี่แหละเราหลงอยู่สองอย่างคือไม่หลงซ้ายก็หลงขวานะ ไม่หลงหน้าก็หลงหลัง นะเหมือนคนแก่ๆหลงหน้าลืมหลังอย่างเงี้ย คนเราก็เหมือนกันแหละนะไม่ว่าวัยไหน เป็นใคร นะ ก็แล้วแต่ก็หลงอยู่สองอย่างนี้แหละ หลงรักหลงชัง ถ้าผลประโยชน์ลงตัวก็หลงรัก แต่ถ้าเสียผลประโยชน์ไม่ได้ผลประโยชน์ก็หลงชัง นะหรือว่าความคิดเห็นต่างกันก็หลงชังความคิดเห็นเหมือนกันก็หลงรัก หรือว่าพวกเราก็หลงรักแต่พวกเราเปลี่ยนไปพวกเขาก็หลงชัง โลกมันเป็นอย่างนี้แหละแม้แต่คนรักด้วยกันอยู่บ้านเดียวกัน เป็นสามีภรรยาก็หลงรักหลงชังอยู่ เป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติเป็นพี่น้องก็หลงรักหลงชัง เป็นเจ้านายลูกน้องเป็นเพื่อน ก็หลงรักหลงชังอยู่แค่นี้มนุษย์นะหลงอยู่สองอย่าง ฉะนั้นเราอย่าไป ซีเรียสอย่าไปเครียดกับมนุษย์นะทุกผู้ทุกนามที่อยู่รอบตัวเรา เพราะคนเรามันก็แค่นี้แหละแค่หลงรักหลงชัง แต่ถ้าใคร ไปไกลกว่านั้นคือดับทุกข์ ที่เกิดจากความคิดไปหลงรักหลงชัง นะเวลาจะรักก็ดับทุกข์ที่ใจ เวลาจะคิดชัง ก็ดับทุกข์ที่ใจของเรา แค่นี้เราก็ไม่รักใครไม่ชังใครละแต่เราจะมีน้ำใจ นะเสมอต้นเสมอปลายให้กับทุกๆคน นะใครดีมาเราก็ดีไปใครไม่ดีเราก็ยังดีอยู่ไม่จำเป็นต้องเลวเหมือนเขาไม่จำเป็นต้องว่าร้ายกล่าวร้ายคิดร้ายให้ร้ายเหมือนเขาเพราะอะไรเพราะว่าเรื่องของคนเนาะ ปกติคนเราคบคนนี่มันก็ คบได้แค่นี้แหละมันมากกว่านี้ไม่ได้ ถ้าเราคบเทวดาเทวดาก็ไม่ว่าร้ายกล่าวร้ายเราตั้งให้คุณ อย่างเดียว ฉันคนทุกวันนี้จึงไม่ค่อยมีเพื่อน นะคนที่มีเพื่อนแล้วเพื่อนมันหลงชังไปแล้วก็ไปคบเทวดา มีคนรักหลงชังไปแล้วก็ไปคบเทวดาการคบเทวดาเนี่ยเทวดาทำให้เรามีอยู่มีกินมีใช้ นะให้แสงสว่างให้ความสุข นะเพราะว่าคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนทั้งวันแหละเปลี่ยนเป็นรักเป็นชังรักคนนั้นชังคนนี้ชังคนนี้รักคนนั้นรักพวกนั้นชังพวกนี้ นะมันก็ ความจริงแล้วมันเกี่ยวกับความคิดนะเกี่ยวกับความคิดคนไหนถ้าดับทุกข์ ก็ไม่หลงรักไม่หลงชังใครทั้งนั้นแหละปล่อยวางหมดใครจะชังกันใครจะรักกันก็ช่างหัวมันเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา อย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกับเราเพราะอะไรเพราะเราไม่คิดอะไรกับความรักความชังแต่เราจะดีกับทุกๆคนเสมอต้นเสมอปลายนะไม่เกลียดใครไม่โกรธใครไม่แค้นใครอยู่สบาย ใครจะเป็นยังไงวุ่นวายทะเลาะขัดแย้งเบาะแว้งกัน นะแวด นะคอยรังควานกันก็เป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา ท่านก็เลยให้เราเนี่ย ดับทุกข์คนเราถ้าดับทุกข์ที่ใจได้เนาะก็ไม่คิดอะไรกับใครทั้งนั้นแหละ มองกันด้วยความเมตตาพูดจากันด้วยเสียงที่อ่อนโยนอ่อนหวาน นะมีความรู้สึกที่ดีให้กัน อันนี้ก็เกิดจากคนที่มีการศึกษา นะ แต่ไม่อย่างนั้นแล้วมันมีแต่ความรู้ที่ไร้การศึกษาคือไม่ประพฤติปฏิบัติ สงบใจคือสงบใจไม่เป็นดับทุกข์ไม่เป็นความรู้ไม่สามารถดับทุกข์ได้เพราะความรู้ทำให้คนเราคิดมากอวดดีอวดเก่งอวดชั่ว หรือว่าเอาเปรียบ หรือว่าคอยคิด ว่าร้ายกล่าวร้ายคนอื่นด้วยความรู้เอาชนะผู้อื่นด้วยความรู้แต่ความจริงคือความสงบใจ การดับทุกข์สำคัญกว่า เพราะในโลกนี้ถ้าเรายอมรับเราเกิดมาแล้วเจอทุกข์ทุกวัน ดินน้ำลมไฟอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหิวเดี๋ยวกระหายเดี๋ยวง่วงนอนเดี๋ยวเหนื่อยทุกข์ทั้งนั้นแต่เราก็ดับ ทุกข์ แต่ถ้าคนเราไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ เราก็เอาแต่คิดคิดจะกินคิดจะนอนคิดจะเที่ยวคิดจะทำงานคิดจะมีเงินคิดจะมีคนรักคิดจะมีคนนับหน้าถือตาคิดไปเรื่อย นะคิดไปเอง แล้วคนอื่นคิดด้วย ก็คิดกันไปใหญ่คิดการใหญ่คิดมากรวมหัวกันคิด นะรวมหัวกันพูดรวมหัวกันทำผลสุดท้ายมันก็หลงนั่นแหละหลงรักหลงชังนั่นแหละมันไปไหนไม่รอดหรอกมนุษย์ มันอยู่แค่นี้แหละไม่ซ้ายก็ขวาไม่หน้าก็หลังไม่ขึ้นก็ลงไม่เข้าก็ออกแค่นี้แหละแต่ถ้าเราสงบใจได้ดับทุกข์ นะเริ่มคิดอคติแล้วดับทุกข์ทันทีก็ไม่คิดนะไปลองใจตัวเองลองใจคนอื่นไม่ไปต้องไปลองนะไม่ต้องหาเรื่องนะไม่ต้องไปก่อกวนประสาทใครไม่ต้องไปรบกวนใคร เพราะอะไรเพราะคนเราจริงๆหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนละเกิดมาเพื่อดับทุกข์ ไม่ใช่เกิดมาเพื่อหาเรื่องใส่ตัวเองหรือหาเรื่องใส่คนอื่นหรือเป็นเจ้ากี้เจ้าการชีวิตคนนั้นคนนี้บงการชีวิตคนนั้นคนนี้ คนเราหลง เราก็เลยต้องมาดับทุกข์วิธีดับทุกข์ก็เวลารู้สึกว่ามันคิดแล้ว คิดไปกับความจำ ความเชื่อความรู้ความเห็นสิ่งที่รู้ที่เห็นที่ได้ยินเนี่ยลูก เราก็บอกว่าดับทุกข์เพราะมันความทุกข์มันจะทำให้เราสัมผัสกับความทุกข์ไงลูกเรารู้เราเห็นทุกข์ทั้งนั้นแหละเขาว่าเขาคิดอย่างนั้นเขาทำอย่างนั้นเขามีเขาเป็นอย่างนั้นเขาได้เขาเสียอย่างนั้นเขาดีเขาชั่วอย่างนั้นเขาถูกเขาผิดอย่างนั้นไม่ว่าอย่างไหนลูกทุกข์ทั้งนั้นโลกนี้ถ้าเริ่มจากความคิด เราก็ดับทุกข์ทันทีเริ่มคิดแล้วก็ดับทุกข์กลับมาดับที่ใจที่สุขอกบริเวณลิ้นปี่นะบอกว่าดับทุกข์คิดอีกแล้ววิตกวิจารวิจัยวิพากษ์นะก็กลับมาที่เราดับทุกข์เราไปรู้ไปเห็นไปได้ยินอะไรเรื่องโลกเรื่องสังคมเรื่องสังสารวัฏเรื่องโลกเรื่องธรรมเรื่องเขาเรื่องใครก็แล้วแต่ลูกดับทุกข์ไว้ก่อนเพราะอะไรลูกถ้าเราไม่ดับทุกข์ทุกข์มันจะดับเราคือเราคิดแต่เรื่องคนอื่นคิดแต่เรื่อง กรรมคิดแต่เรื่องกิเลสของคนอื่นเรื่องวิบากของอื่นคนอื่นบ้างเราบ้างเขาบ้างเราบ้างใครบ้างต่อใครใครไม่ใครใครไปเยอะแยะและโลกนี้มันเป็นโลกของกรรม ของเราก็วนอยู่แค่นี้ กับพฤติกรรมคำพูดความคิดความเห็นความเชื่อความต้องการความยึดความอยาก ความสุขความทุกข์ความสงบความฟุ้งซ่านซึ่งไม่จบ เพราะคนเรามันคิดไม่หยุด วิธีที่จะหยุดความคิดได้ก็คือดับทุกข์เหมือนไฟมันลามมันเนี่ยลูก นะเราก็ดับไฟ ไม่ใช่ว่าจะให้มันติดตรงไหนบ้างจะจุดตรงไหนบ้างจะเผาตรงไหนบ้างจะเผาบ้านใครดีนะจะด่าใครดีจะว่าใครดี นะจะดินทาใครดี นะลูกใครชั่วลูกใครดีนะ ไม่มีประโยชน์นะพระวัดไหนน่าศรัทธาพระวัดไหนน่าเลื่อมใสพระวัดไหนไม่น่าเลื่อมใสไม่มีประโยชน์ นะสู้เราสงบใจดับทุกข์ทุกข์เพราะเป็นหนี้ ทุกข์เพราะว่าเขามาทวงหนี้ ทุกข์เพราะลูกหลานมันดื้อทุกข์เพราะสามีมันกินแต่เหล้าทุกข์เพราะเมียมันเจ้าชู้มีกิ๊กมีกั๊กทุกข์เพราะว่าสังคมประณาม ทุกข์เพราะว่าไม่พออยู่พอกินอันนี้ทุกข์ทั้งนั้นดับทุกข์ในใจอย่าทุกข์ร้อน อย่าให้ใจมันร้อนอย่าให้ใจมันฟุ้งซ่านอย่าให้ใจมันเครียดจะได้ไม่ต้องไปกินเหล้าจะได้ไม่ต้องท่องเที่ยวได้ต้องทะเลาะกับใคร ได้ไม่ต้องทะเลาะกับลูกกับเมียจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยกายและมาเหนื่อยใจอีกอันนี้สำคัญ ฉะนั้นเราก็เลยมาสรุปดับทุกข์ ภาวนาดับทุกข์ดับทุกข์ดับทุกข์ เวลาเริ่มคิดแล้ว คิดไปในสัญญาวิตกต่างๆกามฉันทะพยาบาทง่วงเหงานอนฟุ้งซ่านลังเลสงสัย เรื่องพฤติกรรมเรื่องกิเลสรักโลภโกรธหลงเรื่องวิบากความสุขความทุกข์เขาทำไมเป็นอย่างนั้นเราทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ต้อง นะก็กลับมาดับทุกข์ที่ใจ เมื่อใจมันดับทุกข์ใจมันว่างใจมันสว่างใจมันสงบจะมีความสุข นะจะอดจะอิ่มจะดีจะชั่วก็ดับทุกข์ไว้ก่อน เพราะอะไรเพราะถ้าเราดับทุกข์แล้วเนี่ยไม่อย่างนั้นแล้วทุกข์มันจะดับเรา ก็เหมือนทุกข์มันทับถมเราเนี่ยลูกคนเราเนี่ย ทุกข์นิดหน่อยไม่เท่าไหร่แต่ทุกข์หลายอย่างนะลูกทุกข์ของลูกของเมียของลูกของสามีของภรรยาของเจ้านายของลูกน้องของเพื่อนของหมู่บ้านของตำบลอำเภอจังหวัดประเทศโลก มาสุมหัวเราเนี่ยลูก ดูทีวี10ช่องก็10เรื่องทุกข์ทั้งหมด ฟังวิทยุ ดูทีวีดูหนังสือพิมพ์ไปบ้านนั้นไปตำบลนี้ไปอำเภอนั้นมีแต่เรื่องทั้งนั้นเรื่องทุกข์ทั้งนั้นแหละลูกเราก็เลยดับทุกข์ที่ใจเขาเรียกตัด ไม่อย่างนั้นมันช็อตทีละช็อตหลายๆช็อตเข้าหลายๆช็อตเข้านะลูกมันหลายๆกักหลายๆกึ๊บเข้านั่นแหละเมา เมาด้วยรักด้วยชังหลงรักหลงชังหลงเกลียดหลงกลัวหลงพอใจไม่พอใจหลงถูกใจไม่ถูกใจหลงดีหลงร้าย ผีเข้าผีออกอันนี้เกิดจากการที่ไม่ดับทุกข์ที่ใจ ฉะนั้นใครถ้ายังไม่ดับทุกข์ก็ ทุกข์ต่อเนื่องทุกข์ปฏิปต่อทุกข์ไปเรื่อยๆจนยาว ทุกข์ยาวแล้วเนี่ยลากทุกข์ทุกข์มากกระทับถม เป็นอย่างเงี้ยเหมือนเรามีหนี้มากๆอ่ะมันทับถมปลดไม่ไหวทุกข์ก็เหมือนกันละพอสุดท้ายไม่มีใครช่วยเรา เราต้องช่วยตัวเองดับทุกข์ทุกๆวันดับทุกข์ที่ใจคิดปุ๊บดับเลยบอกดับทุกข์ท่องง่ายๆนี่แหละดับทุกข์เวลามันคิดที่หัวเราเราลงมาที่ใจที่ทรวงอกบริเวณลิ้นปี่ บอกว่าดับทุกข์ คิดอีกแล้วดับทุกข์คิดอีกแล้ววิตกอีกแล้วดับทุกข์วิจัยวิจารณ์อีกแล้วดับทุกข์กังวลห่วงดับทุกข์ โกรธดับทุกข์เกลียดดับทุกข์กลัวดับทุกข์ไม่ชอบดับทุกข์พอใจไม่พอใจดับทุกข์ ดับทุกอย่างเดียวลูกไม่ต้องไปหาเหตุหาผลไม่ต้องหาใครผิดใครถูกใครดีใครชั่วใครพวกเราใครพวกเขา ใครเอากับเราใครไม่เอากับเราใครดีกับเราใครไม่ดีกับเราไม่ต้องไปแบ่งแยกลูกดับทุกอย่างเดียวทุกทั้งนั้นแหละไม่ต้องพวกเขาพวกเราจะแยกซ้ายแยกขวาจะแยกใครก็แล้วแต่ ใครจะจนจะรวยใครจะดีจะชั่วก็ทุกหมดแหละลูก ทุกคนทุกข์ทุกตั้งแต่เกิดแล้วลูกเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์พลัดพรากผิดหวังไม่ได้ดังใจเป็นทุกข์โศกเศร้าคร่ำครวญพิไรลำพันธ์ความไม่สบายกายไม่สบายใจเป็นทุกข์ มันทุกข์ตั้งแต่เกิดแล้วลูกทุกอยู่ก็ทุกข์ก็ดับทุกข์อะ ทุกข์เกิดก็ดับทุกข์ทุกข์ตั้งอยู่ก็ดับทุกข์ ทุกข์ดับไปแล้วก็ดับทุกข์ส่งท้ายไปเลยลูก เนี่ยดับอย่างเดียวดับทุกข์ แล้วทุกข์มาจากสัญญาเกิดสัญญาวิตกขึ้นมาก็บอกดับทุกข์ เกิดสังขารปรุงแต่งขึ้นมามีมโนภาพขึ้นมาก็บอกดับทุกข์ เกิดอารมณ์แปรปรวนละก็ดับทุกข์รู้สึกไม่ดีละดับทุกข์ วิตกวิจัยวิจารดับทุกข์ดับอย่างเดียวรู้ก็ดับทุกข์เห็นก็ดับทุกข์ได้ยินก็ดับทุกข์อะไรก็ดับทุกข์ที่ไหนก็ดับทุกข์เมื่อไรก็ดับทุกข์อย่างไรก็ดับทุกข์ดับไว้ก่อนเพราะถ้าใจเราดีนะลูกนะใจสบายอะไรก็ได้ชีวิตมันผ่านตลอดนะลูก มันผ่านไปโดยที่ไม่ต้องทุกข์อะลูก เหมือนเราไม่ต้อง ทรมานกับความทุกข์ไง คือคนเราเจอทุกระดับเนี่ยมันจะไม่ทรมานเขาเรียกว่าไม่ทุกข์ทรมานไม่ลำบากยากเข็ญ ไม่อย่างไรมันไม่ใช่ทุกข์ธรรมดานะเหมือนเราเป็นฝีเป็นหนองนี่แหละมันอักเสบ นะเรามีเนื้อมีหนังแล้วมันอักเสบนะลูกมีเลือดมีลมแล้วมันอักเสบเลือดลมไม่ดี การที่เรามีทุกข์และทุกข์มันไม่ดีตรงที่ว่ามัน ทุกข์มันอักเสบอะทุกข์ทรมานนะเรามีเลือดมีลมก็เป็นปกติแหละทุกข์อะแต่ถ้ามันเลือดลมมันไม่ดีขึ้นมาน้ำเลือดน้ำหนองมันไม่ดีขึ้นมามันอักเสบมันเสียขึ้นมาแล้วลูก มันก็ทุกข์ทรมาน การที่เรามีทุกข์เนี่ยเราดับทุกข์เนี่ยทำให้เราไม่มีทุกข์กำเริบ นะก็เป็นทุกข์ธรรมดาธรรมดาที่เราอยู่กับมันได้ ไม่ใช่เขาด่าทีแล้วเราก็มาคิดเขาด่าก็บอกว่าดับทุกข์ ไม่ต้องไปถามว่าด่าทำไม รู้ว่ากูเป็นใครมึงเป็นใครมาด่ากันทำไม รู้ที่สูงที่ต่ำหรือเปล่าไม่ต้องไปถามลูกบอกดับทุกข์อย่างเดียวเราดับแล้วเขายังทุกข์ยังเอาไปคิดยังด่าต่อยังว่าต่อเรื่องของเขา เราดับทุกข์แล้วเราไม่ต่อทุกข์เราไม่รับทุกข์เราไม่ต้องเป็นทุกข์กับคำพูดใครความคิดคำพูดการกระทำพฤติกรรมของใครเพราะว่าเรารู้ว่าเขาทุกข์เขาจึงคิดเขาคิดเขาจึงทุกข์สลับไปสลับมาอย่างนี้อยู่ในวงเวียนชีวิตเขาเขาทุกข์มากพออยู่แล้วเราไม่ต้องเพิ่มทุกข์ให้เขาอีก แต่เราก็เจอทุกข์อยู่แล้วทุกๆคนแต่ใครจะมาเพิ่มให้เราเราไม่เอาลูก เขาจะด่าชมจะติจะว่าเราก็บอกว่าดับทุกข์ แค่นี้ใจเราก็เย็นแล้วไม่ต้องเย็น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 ไม่ต้องบอกดับทุกข์ปุ๊บใจเย็นแล้วลูกใจเย็นใจว่างใจสบายใจผ่อนคลาย นอนก็หลับสบายกินก็สบายทำงานก็สบายไม่อย่างนั้นแล้วทำงานก็เครียดแค้นกินก็ปวดท้องกินก็ไม่อร่อยนอนก็ไม่นิ่งเพราะอะไรเพราะมันแค้นเคืองมันจะเอาคืนมันอาฆาตมันพยาบาท มันว่าเรามันทำร้ายเรามันคิดร้ายกับเรามันเอาเปรียบเรามันเห็นแก่ตัวกับเรา มันก็คิดอยู่นั่นแหละ เพราะอะไรเพราะมันไม่ดับทุกข์กันแต่เขาตามใจพอใจเราชอบใจเราถูกใจเรา มันไม่ใช่ เดี๋ยวก็ทุกข์อีก เราต้องดับเลยลูกใครจะยังไงกับเราเราก็ดับทุกข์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 ดับไปที่ใจในทรวงอกบริเวณปีลูกดับอยู่ตรงนั้นแหละ ทุกข์เกิดปุ๊บสัมผัส ดับทุกข์ รู้สึกแล้วดับทุกข์คิดอีกแล้วดับทุกข์ มโนน้อมไปนั่นน้อมไปนี่แล้วก็ดับทุกข์ดับที่ใจลูกมันก็วางว่างมันก็ไม่ยึดไม่วุ่นวายมันก็ไม่ฟุ้งซ่านไม่เดือดร้อน เนี่ยดับทุกข์ดับทุกข์แล้วยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นเบิกบานใครจะขึ้นนรกสวรรค์ช่างเขาเราไม่ตกนรกไม่ขึ้นสวรรค์กับใครทั้งนั้นเราสงบ เราปล่อยวางเพราะทุกคนมีความทุกข์อยู่แล้วเหมือนที่บอกกันลูกแต่ใครจะแบกเกินน้ำหนัก หรือใครจะแต่พอตัว ถ้าแต่พอตัวก็สบายตัวลูกแต่ถ้าทุกข์แล้วทุกข์เกิดแก่เจ็บตายผิดหวังพลัดพรากไม่ได้ดั่งใจอยู่แล้วไปทุกข์กับเรื่องชาวบ้านอีก ชาววัดอีกชาวเมืองอีก บ้านนั้นวัดนั้นชีวิตคนนั้นครอบครัวนั้นพี่น้องคนนั้น เขาเรียกว่า ทุกข์หนัก ทุกข์หนักเพราะอะไรลูกไปเจ้ากี้เจ้าการเจ้ากรรมนายเวรเป็นเพราะอะไรลูก ถ้าเขาคิดจะดับทุกข์เราจริงๆคำยังง่ายๆลูกไม่มีตังค์ขอตังค์หน่อย ช่วยดับทุกข์โดยการให้มีตังค์ให้หน่อยสิถ้าเขาดีกับเราจริงๆอะลูก ฉันไม่มีบ้านอยู่ทำบ้านให้ฉันสักหลังสิฉันมีเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าฉันสักหน่อยสิฉันไม่มีอาหารกินเอาอาหารมาฉันกินหน่อยสิ ถ้าคุณเจตนาดีหวังดีจะช่วยอะแค่ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยทำให้ได้ไหมอย่ามัวแต่พูด อย่ามัวแต่ติอย่าแต่ชมอย่ามัวแต่ว่า ทำสิ ทำไม่ได้ก็อย่าพูด แค่นี้มนุษย์เราถ้าเอาจริงๆก็ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่เป็นตัวเองยังเอาไม่รอด ฉะนั้นเราจึงดับทุกข์ลูกไม่ต้องไปหวังให้คนอื่นจะให้สุขเราหรอกเราดับทุกข์เราและคนอื่นจะให้สุขเราไม่มีทางเพราะเขายังทุกข์อยู่ถ้าจะให้ก็ให้ทุกข์เรานั่นแหละลูก เราจะเอาไหมล่ะทุกข์ไม่เอา เราไม่เอา เพราะอะไรเพราะความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนาเราต้องการความสุขแต่ความสุขจะเกิดต่อเมื่อทุกข์มันดับอะลูก ก็เหมือนเราเมื่อปวดหัวตัวร้อนเจ็บไข้ไม่สบายมันหายไปเราจึงรู้สึกสบายตัวลูกโล่งโปร่งแต่ถ้าเราปวดหัวตัวร้อนเจ็บไข้ไม่สบายอยู่ นะแล้วก็มาเพิ่มความกังวลความวิตกให้เราอีกเราก็ยิ่งทุกข์ใช่ไหมลูกฉะนั้นเราก็เลยดับทุกข์ลูกดับทุกข์ดับทุกข์ดับทุกข์เกิดก็ดับทุกข์แก่ก็ดับทุกข์เจ็บก็ดับทุกข์ตายก็ดับทุกข์ผิดหวังพลัดพรากไม่ได้ดั่งใจก็ดับทุกข์ ดับอย่างเดียวทั้งวันลูกดับทั้งวัน เราหายใจเข้าออกเนี่ยการที่เราหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นการดับทุกข์ถ้าเราไม่หายใจเข้าหายใจออกเราก็ตาย ก็ลองสังเกตดูลองกั้นลมหายใจดูหายใจไม่ออกทุกข์ทรมานดิ้นบ้างแต่ถ้าเราหายใจเข้าใจออกเราก็อยู่ได้ใช่ไหมลูกแต่ถ้าลมหายใจมันออก ไม่เข้าเข้าไม่ออกก็ตายแต่การที่เราอยู่ในโลกนี้อ่ะจำเป็นต้องอยู่ลูกจำเป็นต้องอยู่ แต่อยู่ยังไงอ่ะให้มันทุกข์น้อยที่สุดลูกเหมือนเราจำเป็นต้องทำงานต้องเลี้ยงชีวิตต้องดูแลครอบครัวภาระหน้าที่แต่ทำอย่างไรเราจะไม่เหนื่อยทั้งกายและใจ ก็ ดับทุกข์ดับทุกข์ทางใจกายก็ทำไป นะเดี๋ยวมันเหนื่อยก็พักแต่ถ้าเราเหนื่อยทั้งกายทั้งใจนะลูก แสดงว่าเรานั้นไม่ดับทุกข์เลยเรามีแต่สะสมความทุกข์เก็บความทุกข์ นะเพิ่มพูนความทุกข์ มาใส่ตัวใส่ใจเพราะว่าลำพังร่างกายเราทำวันวันต่อวันวันแต่ละวันเนี่ยมันก็ได้แค่นั้นแหละ แต่ใจเราเนี่ยมันข้ามคืนด้วยมันข้ามวันด้วยแบกแล้วแบกอีกยึดแล้วยึดอีกอยากแล้วอยากอีกยุ่งแล้วยุ่งอีกอันนี้หนักเหนื่อยทรมาน ทำให้เสียสติเสียสมาธิหมดปัญญาได้แต่ถ้าเราดับทุกข์สติเราก็ยังกลัวอะไรลูกสมาธิเราก็มีปัญญาเราก็มีจะไปกลัวอะไรกับความทุกข์อะลูก ใครจะมายุ่งอะไรกับเราใครจะมาวุ่นวายอะไรกับเราเพราะเราสงบ เราปกติไม่เดือดร้อนเราสว่างเราไม่มืดมนแต่ถ้าเขาทุกข์เนี่ยเขาจะมืดฟุ้งซ่านเดือดร้อนเราก็จะให้เราเป็นเหมือนเขาไงลูก เราไม่ต้องเหมือนใครก็ได้ลูก เราก็เป็นของเราอย่างที่เราเป็นนี่แหละ เพราะในที่สุดทุกคนต่างแพ้สังขารหมดคือแพ้ความทุกข์แต่ถ้าใครดับทุกข์แล้วไม่มีทางแพ้ความทุกข์คนเราเนี่ยถ้าไม่แพ้ ใจตัวเอง ก็จะไม่แพ้ใครทั้งนั้นแหละลูกเพราะอะไรถ้าเราแพ้ความทุกข์นะ ก็แพ้คนอื่นทั้งนั้นแหละแพ้ยังไงลูกแพ้เพราะเขาสงบเราฟุ้งซ่านเขาสว่างเรามืด นะเราเขานิ่งเราหวั่นไหววุ่นวาย เห็นไหมมันต่างกันแล้ว ฉะนั้นท่านยังบอกว่าความอิ่มใจความสุขใจความสงบใจความสบายใจความพอใจ ความเย็นใจความว่างของใจความสว่างของใจเนี่ยความบริสุทธิ์ของใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ใคร ก็ต้องเจอกับตัวเองเท่านั้น เขาเรียกว่าต้องดับทุกข์เอง เรื่องของความทุกข์ต้องดับ เราก็ได้บอกว่าดับทุกข์ดับทุกข์ดับทุกข์ดับทั้งวันแล้วลูกดับไปเรื่อยๆดับซ้ายขวาซ้ายก็ดับทุกข์ดับทุกข์เจอความทุกข์เหนื่อยหน่อยแล้วก็บอกว่าดับทุกข์เครียดดับทุกข์ กังวลวิตกก็ดับทุกข์กลับมาดับทุกข์ที่ใจลูก นะไม่สบายก็ดับทุกข์เหนื่อยก็ดับทุกข์ นะพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็ดับทุกข์ไม่เข้าใจกันก็ดับทุกข์ ไปกันไม่ได้ก็ดับทุกข์อย่างเดียวลูก ดับทุกข์อย่างเดียวกลับมาดับทุกข์ที่ใจ แล้วชีวิตลูกจะผ่อนคลายเองนะผ่อนคลายเองนะไม่มีอะไรต้องกังวลวิตกนะลูกนะดับทุกข์ดีๆเมื่อเราดับทุกข์ได้ดีแล้วชีวิตเราจะดีเองนะดับทุกข์ดีๆนะให้ขี้คายผ่อนคลายดีๆนะลูกนะดับทุกข์ดับทุกข์ดับทุกข์สุขขังเสติ
สาธุ
สาธุสาธุ